คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ ต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงหลวงพ่อ ชำนาญไปนะครับ ทีนี้ก็มีหลายคน สอบถามเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาว่าจริงๆแล้ววิธีการเข้าหาพระเกจิต่างๆเนี่ยมันมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง มันต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างเวลาไปถึง หรือว่ามีข้อห้ามข้อจำกัดอะไรบ้างหรือเปล่าเวลาที่เราจะเข้าไปหาพระเกจิ วันนี้ก็เลย จะมาคุยกันในหัวข้อวิธีเข้าหาพระเกจินะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศให้ข้อมูลกับพวกเราครับผม
ครับก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ที่หลายคนเจอคือพอเวลาผมแนะนำไปว่า ไปหาพระเกจิองค์นั้นองค์นี้เขาก็จะบอกไม่ไม่รู้จะไปยังไงไปแล้วต้องไปตรงไหนไปคุยกับใครไม่กล้าเข้าไปอะไรประมาณนี้คือด้วยความปกติที่คนบางคนเขาไม่ค่อยชินกับวัดกับพระเขาก็เลยไม่รู้ต้องทำตัวยังไงก็เลยคิดว่าเอามาเล่าแบบ เป็นขั้นเป็นตอนง่ายๆให้ฟังเผื่อเอาไปแอพพลายใช้ดูว่าแบบเผื่อจะไปกราบพระเกจิต่างๆจะต้องทำยังไงนะครับ ก็ อย่างแรกเลยก็คือ ควรจะศึกษา ข้อมูลคร่าวๆของวัดนั้นหรือว่าพระเกจิรูปนั้นก่อนที่จะไป เพราะว่า เราจะได้รู้ว่า อย่างง่ายอย่างเริ่มต้นง่ายสุดเลยคือท่านรับแขกช่วงไหนเพราะว่าพระเกจิเนี่ยมักจะมีกิจนิมนต์ค่อนข้างเยอะกว่าปกติไปปลุกเสกที่นู่นที่นี่ไปงาน มงคลต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าลองหาข้อมูลให้ดีเราก็จะได้ ไปไม่เสียเที่ยวว่าท่านอยู่ไหมท่านรับแขกตอนไหนซึ่งโดยปกติ เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการไปกราบพระเนี่ย ช่วงก่อนเพลจะเป็นเวลาที่ท่านค่อนข้างจะอยู่วัด แล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าท่านค่อนข้างจะ รีแลกซ์สบายๆอารมณ์ดีเพราะว่ามันเป็นช่วงเช้ายังไม่ได้มีกิจอะไรมากแต่ถ้าไปช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆบางครั้งคนเยอะคนมาเนี่ยมันจะวุ่นวายไปหมดบางครั้งก็โอกาสจะไปคุยไปอะไรก็ค่อนข้างยากหรือไม่อีกทีก็คือต้อง เย็นๆไปเลยแบบสักบ่ายสามบ่ายสี่อะไรประมาณนี้หลังจากที่ท่านพักจำวัดแล้วท่านตื่นมาสดชื่นหรืออะไรเงี้ยก็ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ที่น่าจะไปกราบได้นะเพราะฉะนั้นก็ลองศึกษาเรื่องของ สถานที่เวลาก่อนเป็นอย่างแรก อย่างที่สองก็คือลองศึกษาประวัติคร่าวๆของท่านสักนิดนึงว่า ท่านเป็น พระ เขาเรียกอะไรที่เรียนวิชาทางสายอย่างไรมีปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติยังไงอย่างถ้าเกิดเป็นท่านเป็นสายวัดป่ากรรมฐานเนี่ยท่านก็จะค่อนข้างเน้นในเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของความเรียบร้อยอะไรประมาณนี้เราเข้าไปเราอาจจะต้อง แต่งตัวเดินอะไรต่างๆให้ดูเหมาะสมนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่เกิดเป็นพระแนวแบบพระบ้านๆพระลูกทุ่งทั่วไปก็อาจจะไปแบบรีแลกซ์ได้หน่อยนึงหรืออย่างบางองค์ท่านค่อนข้างดุมากอย่างที่ผมเคยเล่าเรื่องหลวงปู่ละไมให้ฟังอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเตรียมใจไปนิดนึงว่าถ้าไปแล้วโดนดุก็ อย่าเพิ่งตกใจ คือท่านไม่ได้ดุมาจากโทสะหรืออะไรข้างในแต่เหมือนกับเป็นการทดสอบจิตใจอะไรประมาณนี้ซึ่งถ้ายิ่งไปหาพระเกจิที่ท่านมีจิตค่อนข้างลึกๆเนี่ยท่านจะทดสอบอะไรเราแปลกๆอยู่เรื่อยๆผมเจอประจำเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราศึกษาข้อมูลตรงนี้ก็จะช่วยให้ เราเข้าใจท่านได้มากขึ้นหรือบางองค์มีข้อมูลมาเลยว่าท่านเป็นพระที่นิ่งๆไม่พูดอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ไม่ตกใจว่าฉันพูดอะไรทำไมท่านไม่ตอบคือท่านก็เป็นของท่านอย่างนั้นเองตามนิสัยอะไรประมาณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อน ทีนี้พอไปถึงวัดก็ อ่าอย่างแรก ถ้าเป็นไปได้ก็ เพิ่งถ้าเกิดเพิ่งไปครั้งแรกเนี่ยอาจจะลองเขาเรียกเรียบเรียบเคียงเคียง ดูเขาเรียกว่าดูหาข้อมูลก่อนอย่าเพิ่งบุ่มบ่ามเข้าไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่าน ดุไหมหลวงพ่อท่านมีกิจนิมนต์อะไรเยอะหรือเปล่าหรือหลวงพ่อหรือว่าลูกศิษย์ที่วัดเป็นยังไงเพราะว่าวัดที่มีพระเกจิเยอะๆเก่งๆเนี่ยบางทีก็จะมีลูกศิษย์คอยกันก็มีผมก็เจอหลายที่ก็เป็นซึ่งเราก็เข้าใจว่าเขาก็
ศิษย์ดุๆมีไหมฮะ
ใช่เขาจะแบบมากันไม่ให้เข้าไปหาหรือว่าต้องไปคุยกับเขาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เข้าใจว่าเขาก็อาจจะอยากที่จะเซฟให้หลวงพ่อแข็งแรงไม่มีคนเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ลองด้อมๆมองๆดูก่อนคือถ้าเลอะทะล่าเข้าไปจะโดนไล่ออกมาได้อันนี้อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ก็ลองด้อมๆมองๆว่าไอ้คนเขาเดินไปตรงไหนการแปลอะไรกันหรือถ้าง่ายๆถ้าเราเข้าไปในฐานะเป็นชาวพุทธเบื้องต้นเราอาจจะไปกราบพระที่พระประธานก่อน ไปทำบุญหยอดตู้อะไรให้สบายใจก่อนอย่างน้อยถ้าเกิดพระเกจิองค์นั้นท่านมีญาณอย่างรู้ท่านก็จะได้รู้ว่าเออไอ้นี่รู้จักมารยาทรู้จักมากราบพระรู้จักทำบุญอะไรประมาณนี้ท่านก็จะเมตตามากขึ้น ก็อย่างนั้นก่อนก็ได้แล้วก็ ถามชาวบ้านนั่นแหละทั่วไปหลวงพ่อท่านอยู่ตรงไหนหลวงพ่อท่านอยู่ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเกิดพอเข้าไปแล้ว ก็คือแน่นอนว่าต่อให้คนเยอะๆเนี่ยเราก็กราบท่านก่อนได้กราบอยู่ข้างหลังตามคิวตามแถวอะไรได้แล้วถ้าเกิดเห็นรู้สึกว่าคนยังเยอะอยู่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะทำเป็นประจำก่อนก็คือเดินไปที่ตู้วัตถุมงคลก่อน เพราะถ้าเกิดเป็นวัดที่เป็นพระเกจิเนี่ยก็จะต้องมีวัตถุมงคลอยู่แล้ว
อืม
เพื่อที่จะลองไปเลือกเลือกไว้ก่อนพอถึงเวลาที่เป็นคิวเราเนี่ยเราจะได้เอาวัตถุมงคลเข้าไปขอให้ท่านประสิทธิให้เป่าให้ไม่จำเป็นต้องแบบเข้าไปกราบหลวงพ่อเดี๋ยวผมไปเช่าพระแล้วก็กลับมาใหม่มันจะเสียเวลา เราก็จะได้ไปเลือกก่อนซึ่งตอนที่เราไปเลือกวัตถุมงคลเนี่ยจะเป็นจังหวะดีที่เราจะถามข้อมูลคือคนที่เฝ้าตู้วัตถุมงคลนั่นแหละ จะเป็นพระก็ดีเป็นโยมก็ดียังไงเขาเฝ้าตู้เขาต้องรู้อะไรบ้างหรือไม่งั้นมาเฝ้าตู้ไม่ได้ เราก็ถามเขาได้เลยอะว่า หลวงพ่อท่านมีเหรียญมีพระรุ่นไหนบ้างที่เพิ่งออกมีรุ่นไหนที่เก่าๆที่ยังอยู่บ้างบางครั้งไปอย่างเงี้ย พอไปถามเขาจะชี้เอออันนี้มีรุ่นเก่าอยู่ใต้ใต้เก๊ะใต้อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งผมก็จะได้เหรียญรุ่นเก่าๆมาที่มันตกค้างโดยที่คนอื่นไม่รู้ก็ต้องถาม รุ่นเก่าๆสุดประมาณไหนราคาประมาณเท่าไหร่มีรุ่นไหนใส่มวลสารดีบ้างรุ่นไหนมีประสบการณ์ถามอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปก่อน เราก็จะได้รู้ว่าหลวงพ่อท่านเป็นยังไงแล้วถึงเวลาพอได้วัตถุมงคล ซึ่งต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องแพงเอาที่เรารู้สึก ชอบ แล้วก็ อ่ารู้สึกชอบแล้วก็สบายใจแล้วก็มีข้อมูลชัดเจนว่าออกจากทางวัด ก็เสร็จแล้วก็เอาไปซึ่งโดยปกติถ้าเกิดเป็นวัด ที่เขามี ของไว้ให้เนี่ยเขาก็จะมีพานให้เราใส่ เราก็จะเอาพานใส่วัตถุมงคลเหล่านั้นแล้วก็รอเข้าไปกราบท่าน แล้วพอถึงคิวของเราก็พอเห็นพระใส่มาในพานเนี่ยท่านก็รู้อยู่แล้วล่ะท่านว่าให้เราเราจะให้ท่านเป่าให้หรือบางองค์ท่านก็เมตตาจารย์ให้อะไรประมาณนี้เราก็กราบท่านแล้วก็ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรก็หลวงพ่อ หลวงพ่อเสกให้หน่อยหลวงพ่อเป่าให้หน่อยอะไรประมาณนี้ท่านก็จะทำให้ตามของท่านแหละจะเป่าจะเสกจะอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็เวลาที่ท่านเป่าเราก็อธิษฐานเอาให้ท่านเป่ากระหม่อมให้ก็ได้ถ้าบางองค์ท่านก็จะเป่าให้บางองค์ท่านก็จะไม่เป่า หรือถ้าเป็นในกรณีที่คนไม่เยอะมาก ให้พยายาม ลองคุยกับท่านดู ลองขอธรรมะท่าน อันนี้จะเป็นอันที่ท่านจะส่วนใหญ่ที่ผมไปเจอท่านจะชอบ เพราะว่า
อืม
คือยังไงท่านก็เป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมอ่ะ ท่านก็อยากจะสอนธรรมะอยากจะอะไรมากกว่าแต่คนส่วนใหญ่ไปถึงมันก็เอาแต่พระแล้วก็กลับถามหลวงพ่อรุ่นไหนเหนียวรุ่นไหนเมตตามันไม่สนใจธรรมะท่านก็จะแบบว่าก็ไม่นั่นอ่ะแต่ถ้าเกิดเราขอธรรมะเนี่ยท่านจะหันมามองท่านจะแบบว่าอ๋ออันนี้อันนี้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ลองเรียบเรียบเคียงถามดูท่านก็จะเมตตาเรามากขึ้นบางครั้งเราอาจจะได้ของดีที่อยู่ในย่ามท่านเพิ่มถ้าเกิดท่านเมตตาอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พระเกจิด้วยนะอย่างที่ผมเคยเล่าคือไปกราบหลวงปู่ละไมแล้วขอธรรมะแล้วโดนท่านด่ามาก็มีแบบว่ากูไม่มีธรรมะอะไรประมาณนี้แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นพระโดยปกติที่แบบท่านไม่ใช่แบบพระรุ่นอภิญญาสูงๆที่แบบลองใจกันเนี่ยท่านก็จะเมตตาอยู่
อืม
ก็ก็จะก็จะทำให้ท่าน เมตตาแล้วก็คือเราก็จะได้ไม่ได้เฉพาะวัตถุมงคลอ่ะแต่ก็จะได้ธรรมะที่เป็นมงคลกับตัวเราเอาไปปฏิบัติด้วยหรืออย่างน้อยที่สุดก็หลวงพ่อ มีคาถาไหม อะไรอย่างเงี้ยเวลาเวลาห้อยคอต้องเสกยังไงมีข้อห้ามหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อย่างน้อยออกมาจากปากท่าน เราก็มั่นใจไม่ใช่แบบไปถามคนนั้นบอกมีข้อห้ามอันนี้คนนี้บอกข้อห้ามอันนั้นเราก็ไม่รู้อันไหนจริงไม่จริงคือถ้าพอไปหาแล้วท่านยังแข็งแรงพอจะคุยได้เงี้ยก็ลองคุยดูไม่ไม่ต้องกลัวเพราะโดยส่วนใหญ่พระเกจิเหล่านี้ท่านเมตตาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่ฝึกกรรมฐานมาเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะค่อนข้างนิ่งๆเงียบๆเฉยๆถ้าไม่ถามก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไม่ต้องกลัวมากเกินไปให้ลองไปถามไปอะไรแล้วไปบ่อยๆจนท่านคุ้นหน้าเนี่ยท่านก็จะเมตตา
ครับผม
คือคนส่วนใหญ่อะอันนี้ผิดคาดเพราะว่าจะกลัวว่ามันจะเหมือนไป รบกวนให้ท่านต้องพูดเยอะอะไรเงี้ยฮะบางทีอาจจะเหนื่อยแล้วแล้วการไปถามแบบ แต่จริงๆแล้วคือได้ใช่ไหมฮะ
ได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือดูจังหวะที่เหมาะสม ถ้าเกิดเห็นท่านเหนื่อยแล้วจะไปถามอันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าเกิดเราไปแล้วแบบคนไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สามารถจะถามจะคุยกับท่านได้บางองค์ท่านก็จะบอกอะไรที่แบบลึกซึ้งกว่าที่เราคิดถ้าเกิดบางองค์ที่ท่านมีญาณอะไรพิเศษบางอย่างท่านก็จะบอกมา เพราะฉะนั้นถึงได้แนะนำว่าพยายามไปช่วงเช้าๆท่านจะยังค่อนข้างแบบ แบบแข็งแรงยังแบบไม่เหนื่อยไม่อะไรยังสดชื่นดีอย่างเงี้ยก็จะคุยกับท่านอย่างบางครั้งผมไปเนี่ย ถ้าจังหวะดีๆอย่างตอนนั้นที่ไปหาครูบากฤษดาเนี่ยคนไม่เยอะมาก นั่งคุยกับท่านตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงอ่ะ ท่านก็คุยคุยไปเสร็จคนมาให้ท่านเสกแล้วก็นั่ง
อืม
นั่งดูเสร็จแล้วพอท่านเสกเสร็จท่านก็นั่งคุยกับเราต่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ทั้งบรรยากาศได้เรื่องได้อะไรบางครั้งท่านก็จะเล่าประวัติวัดเก่าๆว่าเป็นยังไงเคยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอะไรแปลกๆให้เราฟังแต่ว่า ก็ต้องอาศัยการไปหาบ่อยๆให้ท่านแบบ เริ่มชินหน้าเริ่มรู้เพราะบางครั้งใครมาจากไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยท่านก็ต้องมองด้วยความระมัดระวังเหมือนกัน
คือสิ่งที่คนกลัวอย่างผมถ้าจะไปนะฮะสิ่งที่กลัวที่สุดคือไปแล้วไม่ท่านอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฮะไปไหว้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่ตรงไหนอย่างเนี้ยแล้วเกิดไปไปหาหรือบอกคนอื่นเขาอาจจะต้องไปเชิญท่านมาซึ่งมันเป็นการรบกวนนะผมว่าส่วนใหญ่จะกลัวตรงนี้มากกว่า
ก็ คือถ้าเป็นพระเกจิท่านถือว่าท่านทำหน้าที่ในการดูแลญาติโยมอยู่แล้ว เราไปคือทุกคนรู้ว่าคนที่ไปหาพระเกจิคืออยากจะได้วัตถุมงคลหรืออยากจะให้ท่านเป่าให้ท่านอะไรเพราะฉะนั้นท่านรู้อยู่แล้วแล้วก็วัดทั้งหลายก็จะรู้แต่ว่า
ครับ
เรื่องอย่างอันเนี้ยผมก็เคยเจอตอนนั้นผมไปหา หลวงพ่อตัดวัดชายนาที่เพชรบุรีก็ดังมากองค์นี้แต่ตอนที่ผมไปอ่ะยังท่านยังไม่ค่อยมีคนรู้จักยังไม่มีภาพถ่ายอะไรมากมายผมได้ยินชื่อท่านก็เลยแวะไปที่วัดเพราะตอนนั้นรู้สึกผมไปกราบหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงแล้วก็วัดท่านอยู่ไม่ไกลกันมากนัก พอไปถึงวัดหลวงพ่อตัดปุ๊บผมก็เห็นพระองค์หนึ่งกวาดลานวัดอยู่ ผมก็ไปถามหลวงพ่อครับหลวงพ่อตัดอยู่ไหน
อืม
ผมอยากไปกราบหลวงพ่อตัดท่านก็ชี้บอกอยู่ในกุฏินู่นน่ะ พอผมเดินเข้าไปในกุฏิก็ไม่เห็น สักพักหนึ่งหลวงพ่อที่กวาดนั่นแหละเดินมาแล้วก็มานั่งบอกกูเนี่ยหลวงพ่อตัด บอกอ้าว
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยก็ก็มีท่านก็จะแบบ
ครับ
แกล้งแกล้งอะไรอย่างเงี้ยก็มี แต่ก็ท่านก็เมตตาดีคือ ไม่ต้องกังวลเพียงแต่ว่าเราก็อย่าไปรบกวนมากเกินไปคือถ้าเกิดแค่ไปบูชาวัตถุมงคลไปทำบุญไปขอให้ท่านเป่าท่านเสกหรือว่าขอธรรมะเนี่ยท่านท่านยิ่งขอธรรมะเนี่ยท่านยินดีบางองค์เนี่ยท่านเบื่อเบื่อแล้วพอเห็นเรามาขอธรรมะเนี่ยท่านหายเหนื่อยเลย แต่ว่าก็ต้องดูอายุด้วยนะเพราะว่าอย่างบางองค์อายุเยอะๆแล้วให้ท่านจารอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ข้อมือทำอะไรของท่านไม่ดีอะไรเงี้ยก็อาจจะแค่ขอให้ท่านประสิทธิให้ท่านก็หลับตาเสกให้แป๊บหนึ่งก็ใช้ได้
อืมครับ คือมันจะมีกรณีนี้ครับผมเคยเจอแล้วผมก็วางตัวให้ถูกคือไปที่วัดเสร็จปุ๊บ คือคนที่ไม่รู้เรื่องอะฮะจะเข้าใจว่าจะต้องไปในช่วงที่เข้าไปในไปไหว้พระแล้วพระท่านอ่ะจะต้องนั่งอยู่ตรงนั้น ทีเนี้ยเกิดกรณีที่ว่าเข้าไปแล้วเราก็ไม่ได้เจอท่านที่นั่งอยู่ตรงนั้นแต่ท่านอาจจะไปยืนคุมงานอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยควรจะทำยังไงฮะในเมื่อสมมติเราไปแล้วแล้วก็ไปเจอแบบ ท่านอาจจะยืนกวาดลานวัดดูงานหรือไม่ก็กำลังอยู่โซนอื่นเลยแล้วเราจะรู้สึกว่าเหมือนไปลุกล้ำอ่ะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยนะฮะ
อ๋อ ได้อยู่แล้วอย่างนั้นไม่มีปัญหาถ้าเห็นท่านกวาดเนี่ยอย่างตอนเวลาไปหาครูบาอาจารย์ท่านกวาดผมก็กราบตรงพื้นตรงที่ท่านกราบท่านที่ท่านกวาดนั่นแหละแล้วก็หลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อกวาดอะไรอยู่ก็คือคุยกับท่านอะอะไรเงี้ยแต่บางคนก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่เป็นเพราะเราไม่ค่อยชินกับวัด
อืมครับ
พอไปเจอเราแบบเลยกุกกุกกะกะเอ๊ะจะพูดหรือไม่พูดดีอะไรอย่างเงี้ยคือไปกราบ
ครับ
เราไปกราบไปทำบุญไปอะไรเงี้ยท่านเมตตาอยู่แล้วตราบใดที่เราไม่ได้แบบไปจะไปรบกวนจะไปทำเสียงดงเสียงดังไปทำสกปรกวุ่นวายอะไรเงี้ยครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วหรือถ้าเห็นท่านกวาดเราก็หยิบหาไม้กวาดมาช่วยท่านกวาดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งครูบาอาจารย์ท่านก็จะแอบมอง ว่าไอ้นี่มาทำอะไรอะไรเงี้ยอย่างเวลาผมไปบางทีถ้ามีไม้กวาดผมก็ไปกวาดมีของให้เก็บก็เก็บมีทำบุญก็ทำบางครั้งพอท่านเห็นอย่างเงี้ยท่านก็จะรู้เออไอ้นี่ทำเป็นไอ้นี่แบบเออมีมารยาทไอ้นี่รู้จักช่วยวัด
อืม
คือท่านไม่ได้มองเรื่องของการหยอดตู้ทีละพันทีละหมื่นอ่ะคือท่านมองว่าเออไอ้นี่มันมาวัดเพราะมันอยากจะมาทำบุญจริงๆอยากจะมาเอาธรรมะจริงๆเนี่ยท่านก็จะเมตตามากกว่า แต่บางครั้งก็ต้องใช้เวลา
อันในทางกลับกันครับ ถ้าในทางกลับกัน อะไรไปแบบไหนที่ไม่ควรจะทำครับมารยาทแบบไหนที่อาจารย์รอบทิศมองแล้วว่าเคยเคยมันมีประสบการณ์หรือว่าคนทำกันแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆไม่เหมาะครับ
คือจริงๆมันก็เป็นมารยาทเบสิกทั่วไปอ่ะอย่างเช่น คือเห็นท่านแบบรับแขกจนเหนื่อยแล้วก็ยังแบบ พยายามจะเข้าไปให้ได้เพื่อที่จะแบบให้เสกพระให้ทำอะไรหรือบางคนก็แบบไปขอหวยขออะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ท่านเหนื่อยแล้วอันนี้ก็คงจะไม่ค่อยเหมาะสมหรือว่าไปทำท่าแบบว่า
ครับ
กลางว่าตัวเองใหญ่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มีมีท่ากลางแล้วตัวเองอยาก
เจอเจอประจำบางครั้งก็แบบว่าฉันเป็นลูกศิษย์เก่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีหรือบางคนเป็นแบบเป็นผู้มีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะมองหมั่นไส้อะไรประมาณนี้บางครั้งหลวงพ่อบางองค์ท่านก็ด่าเลยเหมือนกันพระท่านก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยก็มี คือถ้าเกิดเราไป ตราบใดที่เราไปด้วยเจตนาที่ดีเพื่อไปทำบุญไปขอธรรมะไปขอวัตถุมงคลมาเป็นมงคลกับเราเนี่ย ไปด้วยความเรียบร้อยหรือที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้สำคัญมากๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือต้องรู้จักมารยาทในการไปวัดคือเราไปหาพระสงฆ์ซึ่งเป็น เขาเรียกลูกศิษย์ของพระตถาคตนะเพราะฉะนั้นก็ควรจะไปกราบพระประธานก่อนทำใจให้สบายๆก่อนบางครั้งครูบาอาจารย์ท่านจะมองก็เออไอ้นี่รู้เรื่องรู้ราวเออไอ้นี่เข้าใจเออไอ้นี่แบบไม่ได้วิ่งมาหาวัตถุมงคลไปขายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะเมตตามากขึ้น
อืม
อืม
ครับผม
เอาแล้วถามอีกนิดนึงนะครับสมมุติว่าไปแล้วขอหวยเนี่ยถือว่าผิดมารยาทไหมครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นพระเก่งๆท่านจะไม่บอกตรงๆ บางครั้งท่านก็ด่าเหมือนกันนะแต่บางครั้งท่านก็เมตตาแต่ว่าส่วนใหญ่พระที่เก่งๆอ่ะท่านจะแบบ ไม่พูดตรงๆแต่แบบชี้นู่นชี้นี่แล้วก็คนก็ไปตีกันเองคือแล้วแต่บุญแล้วแต่อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดไปขอตรงๆเลยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อย่างหลวงพ่อชำนาญที่เคยไปเนี่ยใครมาขอหวยท่านสายหน้าชี้หนีเลยนะท่านก็ไม่เอาเหมือนกัน
ครับ ใช่ ครับ
คือมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับสงฆ์เท่าไหร่ที่จะไปขอตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าไปขอหลวงพ่อเมตตาช่วงนี้ลำบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดท่านเมตตาแล้วท่านชี้นู่นชี้นี่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งคือเราต้องมีวิธีพูดที่มันดูซอฟต์ๆไม่ใช่แบบ หลวงพ่อผมอยากได้เมียหลวงพ่อผมอยากได้หวยอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่เหมาะกับสมณะสงฆ์อะไรประมาณเนี้ย
เนี่ย ครับ
อ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นวิธีที่แบบในการเลือกพระ
อืม
หลายคนจะจะแบบว่า พอไปวัดก็โหพระในตู้เต็มไปหมดเลยอ่ะเราไม่รู้จะเอารุ่นไหน ก็จะแบบว่า จริงๆก็ต้องบอกว่า ให้พยายามลองถามถามดูเพื่อเอาข้อมูลว่า เป็นรุ่นที่มีการเจตนาการสร้างชัดเจนแบบไม่ใช่แบบมาฝากฝากวางๆอะไรเงี้ยเป็นของทางวัดชัดเจน แล้วก็ ลองถามเรื่องมวลสารดูซึ่งคนประจำตู้เขาจะรู้อยู่แล้วว่าอันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนี่เป็นเนื้อเงินหรือว่าเนื้อผงอันนี้ผสมมวลสารชานหมากของหลวงพ่อนะอะไรประมาณนี้ หรือถ้าเกิดเหรียญหรือรุ่นไหนมีการจานมีการอะไรที่หลวงพ่อท่านทำเองอันนี้ยิ่งน่าเก็บเพราะว่าของพวกนี้พอท่านอายุมากท่านก็จะทำไม่ได้แล้วพวกตะกรุดที่ท่านจานมือพวกอะไรพวกนี้ ก็ก็น่าเก็บ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือเลือกตาม ลองดูในเรื่องของราคาความเหมาะสมที่เราสามารถบูชาได้เพราะพระทุกอันดีอยู่แล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่เงินงบประมาณที่เรามีรวมถึงในเรื่องของ พยายามลองเลือก ถ้าเกิดเราพอศึกษาข้อมูลของหลวงพ่อมาแล้วพยายามลองเลือกอะไรที่มันเป็นวิชาที่ท่านดังๆเป็นพิเศษ อย่างถ้าเกิดไปวัดสัตหีบก็ควรจะไปเอาปลัดขิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า เป็นวิชาทางหลวงพ่ออีโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดไป หลวงปู่หงก็ควรจะไปเอาพวกกุมารเทพหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเทวดาพระแม่ธรณีพระท่านเก่งทางนี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดไปวัดหลวงตาม้าก็ควรจะไปเอารูปหลวงปู่ดูไปวัดครูบากฤษดาก็ควรจะไปเอาพระกลิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ของที่แบบ เป็นที่นิยมมีมาตรฐานสากลชัดเจนอะไรประมาณนี้มากขึ้น
อืม ครับ
อืมครับผมก็น่าจะครบถ้วนสำหรับ วิธีการเข้าหาพระเกจินะครับเพราะว่าหลายๆคนนี่แน่นอนว่าดูรายการเรานี้น่าจะหลายคนน่าจะ ได้มีโอกาส ได้ไปเข้าหาหลวงพ่อต่างๆนะครับก็น่าจะเป็นเทคนิคดีๆที่ เรียกว่าเตรียมตัวกันได้ก่อนก่อนที่จะไม่ใช่ลุยไปดุยๆแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับจะได้ประสบความสำเร็จในการ ไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะให้เราพูดคุยเรื่องอะไรนะครับในเทปหน้านี้ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับที่ Facebook GHOST GURU นะครับ แล้วก็ถ้าจะ inbox เข้ามาก็จะเป็นอาจารย์รอบทิศคอยตอบนะครับทุกวันเสาร์ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสามทุ่มจะมีอาจารย์รอบทิศ มา live streaming คุยกันสดๆเลยนะครับที่แฟนเพจก็ถามตอบกันสดๆทางแฟนเพจนะครับแล้วก็ตอนใหม่ๆจะมาทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ช่อง YouTube GHOST GURU นะครับวันพุธจะเอาเทปที่อาจารย์ live streaming มา rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณเหมือนกันนะครับตอนนี้ ยอด Subscriber ของเรากำลังทะลุ หกหมื่น แล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นกำลังใจกับพวกเราสามคนนะครับเทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับติดตามได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ